คนเราเตรียม น้ำยะนางเนาะ เขียว นี่พริกเราก็ตำไว้เรียบร้อยมะเขือพวง พริกกะเหรี่ยงแล้วก็ชะอม เตรียมพร้อมแล้ว หน่อไม้ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก่อไฟเรียบร้อย ใส่น้ำยะนางนะ เขียวมาก เขียวแห้งเขียวแห้ง โอเค ตักหน่อไม้ใส่ ฝนก็จะตกนะ เปาะแปะเปาะแปะอยู่นะแต่ไม่แรง
อันนี้เราจะมาใส่ตะไคร้ ลงไปเลย เรียบร้อย เดี๋ยวหนูไปเก็บใบมังลักนะ
เออ เอาไป มันมารักเกือบลืมเก็บเนาะเมื่อกี้ว่าจะเก็บมาอยู่ พี่ก็ใส่ทีหลัง ให้มันเดือดเหรอก่อนเหรอ หรือใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยใส่หน่อไม้เสร็จแล้วก็ใส่เลยพริก ในถ้วยอะ
โอเคโอเค เราจะใส่พริกนะ ฟ้าร้องทุกคน